คนละครึ่งเฟสห้าขยายเวลาเพิ่มวงเงินช่วยค่าครองชีพ รายเก่ารายใหม่มีเฮหรือไม่ ต้องลงทะเบียนใหม่หรือเปล่า ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิป ข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ อัปเดตความคืบหน้าคนละครึ่งเฟสห้า หลายท่านนะคะ คงกำลังรอลุ้นจากทางรัฐบาล ว่าจะมีการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างไร ซึ่งล่าสุดหลายคนก็มองว่าจะช่วยหรือไม่เป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาท วันนี้ทางช่องติดตามข่าวสารในส่วนของกระทรวงการคลัง ชี้แจงในเรื่องของคนละครึ่งเฟสห้า ว่าจะดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างไร หรือว่าจะมีการต่ออายุโครงการคนละครึ่งเฟสห้าหรือไม่ และในส่วนของการเติมเงินจะได้รับเงินเพิ่มด้วยหรือเปล่า หลายท่านก็รอลุ้นในส่วนเงินเพิ่มตรงนี้ คนที่ได้รับสิทธิ์หลายท่านนะคะ ใช้จ่ายวงเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทหมดแล้ว แล้ววันนี้ติดตามข้อมูลข่าวสารต่อหรือไม่ต่อ ได้หรือไม่ได้ เพิ่มเงินหรือไม่เพิ่มจากทางกระทรวงการคลัง ล่าสุดนะคะพ่อแม่พี่น้อง เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา ทางกระทรวงการคลังออกมาชี้แจงเรื่องนี้ค่ะ ในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟสห้านะคะ กระทรวงการคลังขอเวลาศึกษาการขยายโครงการคนละครึ่งเฟสห้า รอดูสถานการณ์เศรษฐกิจก่อน และเมื่อวันที่ สิบแปด มีนา ปลัดกระทรวงการคลังออกมาเปิดเผย ถึงกรณีขยายต่อโครงการคนละครึ่งเฟสห้า ว่าทางกระทรวงการคลังกำลังอยู่ระหว่างการประเมิน ว่าควรจะต้องขยายหรือว่าต่ออายุโครงการคนละครึ่งเฟสห้าหรือไม่ โดยรอดูสถานการณ์ และเรื่องของเศรษฐกิจรวมไปถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประชาชนในระยะเวลาต่อไปก่อน ซึ่งในขณะนี้มาตรการคนละครึ่งเฟสสี่ก็ยังคงดำเนินการอยู่ ซึ่งทางภาครัฐก็ยืนยันยอมรับว่าเศรษฐกิจอยู่ในช่วงที่ไม่ปกติ
และ
ฉะนั้นภาครัฐก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือ เมื่อเศรษฐกิจกลับสู่ภาวะปกติก็ต้องชะลอความช่วยเหลือ แต่เมื่อถามว่ายังจำเป็นยังต้องใช้มาตรการคนละครึ่งต่อไปอีกหรือไม่ ก็คงต้องดูในระยะเวลาต่อไป เพราะว่าวันนี้รัฐบาลยังคงทำโครงการนี้อยู่ และในส่วนของโครงการคนละครึ่งถือว่าเป็นมาตรการที่ทางกระทรวงการคลังทำได้ดี และรัฐบาลยังต้องมีความพร้อมที่จะสนับสนุน เพราะว่าทำแล้วเกิดประโยชน์ในภาพรวม ซึ่งขณะเดียวกันนะคะก็ช่วยให้คนไทยกว่า ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านคน มีความรู้และก็เชี่ยวชาญในด้านเทคโนโลยีมากขึ้น มีลุ้นอย่างแน่นอนค่ะสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสห้า ตอนนี้กระทรวงการคลังรอดูในเรื่องของสถานการณ์ก่อน ส่วนเรื่องวงเงินยังคงไม่พูดถึงนะคะ แต่ว่าพี่น้องประชาชนหลายคนก็ยังมีความหวังลึกๆในใจว่าจะได้รับเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาท และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ